ระลึกถึงความตายสบายนัก มันหักรักหักหลงโลกสงสาร บรรเทามืดโมหันอันธการ ทำให้หานหายสะดุ้ง ไม่ยุ่งใจ การเจริญมรณสติ ครับญาติธรรมครับ ผู้ที่รำลึกนึกถึงความตายอยู่เสมอๆ นั้น นับว่าเป็นผู้ที่ไม่ประมาทมัวเมาในชีวิต เพราะเมื่อคิดถึงความตายแล้วก็เร่งกระทำความดี สร้างบุญสร้างกุศล เกรงชั่วกลัวบาป กลัวเวรกรรม ที่จะติดตามไปในชาติหน้า ส่วนผู้ที่ประมาทมัวเมาต่อทรัพย์สมบัติ ต่อยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่ง นับว่าเป็นผู้ที่ลุ่มหลงหลับใหล เหมือนกับคนที่หูหนวกตาบอด ซึ่งโบราณท่านได้กล่าวตำหนิเอาไว้ว่า หลงลำเนาเขาป่า กู่หาพอได้ยิน หลงยศอำนาจไม่ยนยิน หนวกบอด และกล่าวไว้อีกว่า หลงยศลืมตาย หลงกายลืมแก่ และความจริงเรื่องราวเหล่านี้ ก็ยังมีให้เห็นกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน บางคนบางท่านก็แก่ใกล้จะเข้าโลงอยู่แล้ว ก็ยังใช้ชีวิตอย่างลุ่มหลงมัวเมา ในอำนาจวาสนาตำแหน่งหน้าที่ จนบางทีลืมไปว่าไม่นาน ก็จะต้องละต้องทิ้ง ต้องวางสิ่งเหล่านี้ไป และแล้วผลสุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองได้หลงมัวเมาเฝ้าแสวงหาหวงแหนเกาะแน่นยึดติดอยู่นั้น มันก็ต้องสูญสลาย หมดความหมายไปพร้อมกับความตายของตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างสูญเปล่าทั้งหมด ไม่มีสิ่งใดติดตามไปกับตัวตนได้เลยแม้สักชิ้นเดียว และอีกไม่นานกี่ปี บุคคลผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ก็จะลืมเลือนไปทั้งหมดนะครับ มันก็เท่ากับว่าวันเวลาแรงกายแรงใจ ทั้งหลายที่ต่างได้ทุ่มเทลงไป ต่อสู้ด้วยความเหนื่อยยากขวนขวาย จนได้สิ่งเหล่านั้นมา สุดท้ายแล้วก็กลายเป็นโมฆะสูญเปล่า โดยหาสาระหาแก่นสาร หาประโยชน์อะไรไม่ได้เลย ต้องทิ้งไว้ข้างหลัง ฉะนั้นแล้วการเจริญมรณสติ ไม่ใช่ว่าจะต้องไปแสดงความยินดีหรือว่าไปยินดีกับความตาย แต่มันเป็นการตั้งสติ เป็นการหมั่นระลึกถึงความตาย เป็นแนวทางของการพัฒนาจิต ให้รู้จักโลกตามที่มันเป็นจริง แล้วก็เป็นการเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อม เมื่อวันเวลานั้นมาถึงเข้าจริงๆ ท่านอาจารย์พุทธทาสภิกขุได้บรรยายไว้ในหนังสือปัจฉิมอาพาธว่า การเรียนรู้ชีวิตใกล้ตาย มันทำให้เกิดปัญญา มีปัญญาที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ท่านบอกว่าเราจะศึกษาความทุกข์ความทรมานจากความเจ็บป่วย และความตายให้มันชัดเจนยิ่งขึ้น เจ็บป่วยไข้ไม่สบายทุกที ก็ทำให้ฉลาดขึ้นทุกทีเหมือนกัน นอกจากนี้ท่านยังให้ข้อเตือนใจเอาไว้ว่า ในเรื่องของการตายนั้นมันเป็นหน้าที่ของสังขารร่างกาย เราไม่มีทางที่จะไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรมันได้เลยนะครับ นอกจากเสียว่าเราเตรียมตัวเตรียมใจต้อนรับให้ถูกวิธี ฉะนั้นแล้วการเจริญมรณสติจึงไม่ใช่เรื่องในการเชิญชวนให้ไปยินดีในความตาย แต่เป็นการทำความเข้าใจอย่างแท้จริงในกฎของธรรมดาธรรมชาติ ซึ่งมันจะต้องเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนไปเป็นเช่นนั้นเอง ไม่มีสิ่งใดที่เกิดขึ้นแล้วไม่ดับ เหมือนพุทธภาษิตบอกว่ายังกินจิสมุทยธัมมัง สัพพันตังนิโรธธัมมันติ สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงก็ย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดา เกิดเท่ากับตาย ได้เท่ากับเสีย คือสัจจะความจริงของธรรมชาติ แม้ว่าการเจริญมรณสติ หรือการหมั่นระลึกถึงความตาย อยู่เป็นประจำ อยู่อย่างสม่ำเสมอ ในหลักธรรมคำสอนที่พระพุทธองค์ได้ตรัสวางแบบแผนแนวทางในการประพฤติปฏิบัติ ในการวางใจต่อความตายของมนุษย์ทุกรูปทุกนามเอาไว้ เป็นการเรียนรู้ความจริงของธรรมชาติ และจะช่วยให้เราดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทครับ แต่คนส่วนมากก็ยังคงหวาดกลัวความตายกันอยู่ และท้ายที่สุดแล้วไม่อยากแม้แต่จะคิดถึงเรื่องเหล่านี้ แน่นอนล่ะ เรายินดีในการได้ เรายินร้ายในการเสีย เราไม่พอใจ เราไม่ยินดีในการตายการสูญเสีย แต่เรากลับไปยินดีและเต็มใจ ที่จะฉลองวันเกิด อย่างมีความสุข แท้ที่จริงแล้วการเกิดนั้นก็คือจุดเริ่มต้น ของสิ่งต่างๆที่จะตามมาด้วยอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บไข้ได้ป่วย ความแก่ และสุดท้ายก็ คือความตาย ดังที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ว่า ความตายมันมาจากความเกิด ถ้าไม่อยากตายก็ ต้องไม่อยากเกิด คือความไม่มีภพไม่มีชาติ ไม่มีอุปทาน หมดกิเลสเหตุแห่งการเกิด ไม่มีความยึดมั่นถือมั่น นั่นเอง แต่มันก็เป็นหนทางที่ยาก มันเป็นหนทางแห่งอริยบุคคล ที่ต้องฝืนทวนสวนขัด ฝึกหัดปฏิบัติพัฒนาจิต ตามแนวพระพุทธศาสนา ตามแนว วิปัสสนากรรมฐานอย่างจริงจัง แล้วก็มุ่งมั่นนะครับ บางทีหนึ่งชีวิตไม่พอ สำหรับการปฏิบัติด้วยซ้ำไป แต่ว่าเราจะมีวิธีต้อนรับความตายได้อย่างไร ถ้าเราไม่บรรลุธรรม ในวาระสุดท้ายของชีวิตที่จะมาถึง ก็แน่นอนล่ะครับวาระสุดท้ายของชีวิตของทุกๆคน ที่เกิดมาบนโลกใบนี้นะครับ มันก็เป็นปลายทางเป็นหนทาง ที่ทุกคนต้องผ่านไปทางนี้คือทางตาย อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ถ้าหากไม่ได้มีการเตรียมตัวเอาไว้บ้าง เมื่อวันนั้นมาถึงจริงๆเราก็จะได้ตั้งรับ อย่างถูกวิธีนะครับ จะไม่เกิดความหวาดกลัว จะไม่ดิ้นรนทุรนทุราย จนทำอะไรไม่ถูก การเจริญมรณสติ จึงเป็นการเตรียมความพร้อมทางด้านจิตใจ ซึ่งเป็นเรื่องที่ทุกๆคน ต้องทำเอาเอง เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้า เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกไฉน เมื่อเจ้ามามือเปล่าจะเอาอะไร เจ้าจงไปมือเปล่า เหมือนเจ้ามา